รายการ Home Stay นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ซิดดิกมูฮัมหมัดซาอิดนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อาจารย์ซิดดิกมูฮัมหมัดซาอิดต้องบอกงี้ว่าตั้งแต่เด็กๆก็ได้ยินชื่อของอาจารย์มาโดยตลอดแล้ว
ครับ
ก็เห็นอาจารย์ในสื่อส่วนมากในสื่อเป็นวิทยุเป็นตามงานอีเวนต์ตามงานบรรยายตาม ช่องทีวี
ครับ
แล้วก็เรื่อยมาเลยจนได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันนะครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์
ทำนี่แล้วนะครับผมสถานการณ์วัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ คร่ำวอดอยู่กับงานอย่างเดียวต้องขายของ ผมนี่จะช่ำชองมากนะตำส้มตำขายไก่ย่าง ทำขนมขาย
<laughs> ครับ
ขนมเนี่ยเกือบ20 อย่างอะทำได้อย่างคล่องแคล่วเพราะเราทำขายมาก่อน
ครับผม
พอเสาร์อาทิตย์ก็
ครับ
ต้องไปช่วยอายอช่วยป๋า ทำจับกัง ซึ่ง
มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับประมาณ
ตอนนั้นนะ
ครับผม
ก็อยู่ประมาณป.5 ป.4 ป.5 เรื่อยมาเนี่ย
พลิกผันได้ไงถึงมาแบบจับในทางศาสนาอาจารย์
คือเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์จัดสรรนะผมว่า
ครับ
ผมเองเนี่ยชีวิตชอบมากในการที่จะ อยู่กับพวกวัยรุ่นอยู่กับการเรียนช่างกลเรียนพวกอาชีวะพวกอะไรต่างๆ
อืมครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้สอบไม่ผ่านได้ตัวสำรอง
อืมครับ
นะครับได้ตัวสำรองที่หนึ่งนะครับแล้วเขาก็มีคนเสียสละแต่ว่าด้วยความที่ไม่มีสตังค์ที่จะต้องไปจ่ายเทคนิคเป็นบุรีนี่แหละ
ครับผม
รู้ใช่ไหม
<laughs> รู้จักครับ
ก็เลยไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าเทอมค่าอะไรค่าชุดค่าเสื้อช็อปอะไรตางๆ
อื่ม
ก็เลยกีเขาเลยก็บอกว่ามาเดี๋ยวเสีย500เนี่ย5 ปี ก็คือเขาเอาผมไปสมัครเรียนอยู่ที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์
ครับ
เรียนแรกๆนะโอ้โหอึดอัดใจ
ไม่ชอบรู้เลยไง
ก็บอกตรงๆว่าไม่ชอบเลยแหละมานั่งท่องกุรอานแล้วต้องมาละหมาด
ครับผม
ต้องขึ้นอาซานต้องท่องหะดีษอะไรต่างๆซึ่งในช่วง6
อืม
เดือนแรกเนี่ยโอ้โหทั้งเบื่อทั้งร้องไห้อะพอหลังจากอยู่ได้6 เดือนเนี่ยแล้วก็มาดูว่าตัวเองคงจะ เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ถ้าจะเอาจริงเอาจังก็เอาจริงเอาจังไปเลยดีกว่าให้มันดูแลรู้รอดไป
ครับ อืม
ดูซิว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งครูบาอาจารย์ที่มาสอนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิทยาเสียไปหมดแล้ว
ครับผม
ครูแอร์เนี่ยเสียไปหมดแล้วอาจารย์ยายาต้มมางี
อืม ครับ
อาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุขนะตอนนี้ก็อยู่ในอายุมากแล้วนะ
ครับผม
และส่วนใหญ่อาจารย์ของผมเนี่ยเสียชีวิตมาหมดแล้วก็บอกว่าความจำเริญอยู่ที่การเอาใจใส่ต่อศาสนาพอหลังจากกัดฟันเอาจริงเอาจังปั๊บมันก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้เริ่มชอบ
อืม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับ
เริ่มท่องคำศัพท์เรื่องท่องกุรอานท่องหะดีษแล้วก็ละหมาดตะฮัจญุด
อืม ครับ
อันเนี้ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจากจุดนั้นน่ะ
เหมือน อ๋อเหมือนเราเปลี่ยน mindset เป็นความพยายามและล้อเนี่ยส่ง
ใช่เลย
มอบสิ่งที่เป็นความสุขให้กับเรา
ใช่เลยตรงนั้นแหละนะครับทั้งที่ไม่ได้เคยอยู่ในความคิดเลยในการที่จะเรียนศาสนา
ครับ
แต่ว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์กำหนดจริงๆ
ว่าหลังจากที่ไปเรียนอะไรตั้งใจก็ได้ไปเรียนต่างประเทศ
ตอนนั้นก็แต่ก่อนจะไปต่างประเทศนี่ก็โอ้โหมี
ปากีสถาน ครับ
story เยอะ เราไปสอบได้ตอนที่เขาไปเดารอที่จะไปมะดีนะห์ตั้งใจจะไปมะดีนะห์ดูสิอัลลอฮ์ก็ไม่ให้ไป
ครับ ครับ
เกิดสงครามอ่าว ใช่ไหม
ครับผม
อะไรเนี่ยอิรักบุกคูเวตอะไรต่างๆตอนนั้นเนี่ยนะครับตอนนั้นอุปสรรคเลยเขาก็ปิดเลยนักเรียนต่างชาติแล้วก็หยุดเพื่อนด้วยกันเนี่ยนะครับ
ก็มีอุปสรรค <laughs> ครับ อืม
ที่เขาเป็นอยู่ในประเทศซีเรียนะครับชื่ออักรอมเนี่ย
ครับ
เขาบอกไปเรียนนี่ที่ ไปเถอะไปเรียนก่อนเผื่อว่าหลังจากที่ได้ตรงนั้นแล้วก็อาจจะติดต่อเข้าที่มะดีนะห์ก็ได้เรื่องต่างๆก็ไปเรียน
ครับ
พอไปเรียนที่นั่นแล้วป้าเนี่ยหนทางมันปิดหมดเลยวีซ่าไปขาดตรงนี้ตำรวจต้องอะไรต่างๆโอ้โหเราทดสอบน่าดูเลย
ครับ
จนกระทั่ง ฮัมดุลิลละสมบุกสมบันสะทกสะเทินอะไรนะสะเทินน้ำสะเทินบกนะ
สะเทือนน้ำเรือนบก
เรื่อยมาจนกระทั่งอัลฮัมดุลิลละก็ได้จบกลับมานะครับจบกลับมาปั๊บเนี่ย
ครับ เอาเรียนจบกลับมาทำอะไรก่อนครับอาจารย์
ก็ ครูบาอาจารย์บอกครูเต็มพอเสร็จแล้วครูเต็มทำไงไปนู่น import export ตอนนั้นเขามีการส่งของออกต่างประเทศใช่ไหมอาหรับมาซื้อของ
ครับอ่า ใช่เริ่มมีการค้าขาย
มีเสื้อตอนนั้นเดี๋ยวนี้ไปที่จีนหมดแล้วก่อนอยู่ที่เมืองไทยนี่บูมมากแล้ว
อ่าครับ ครับผม
เราก็เป็นคนแปลหายตลาดให้อะไรต่างๆตอนนั้นบูมมาก
อืม
อยู่ประมาณสัก2 ปีกว่า
ครับ
เกือบหมดเลยเรื่องเรียนศาสนามาเนี่ย
เอาความรู้อะไรที่แบบว่าเรียนมา
โอ้โหอยู่กับเนื้อผ้า65 35โพลีเอสเตอร์อันนี้เอากี่ร้อยโหล
อันนี้คือโปรเลยเหรอโปรเรื่องการแบบว่าดูสินค้าเลยนะอาจารย์
โอ้โห ดูสินค้าเนื้อผ้าเรื่องต่างๆซึ่งตอนนั้นก็เริ่มชอบแล้วทีนี้มันได้ตังค์เยอะนะก็เลยอยู่ได้ประมาณ2
เออ ครับ
ปีกว่าๆก็เลย ลาเขา
ครับ
ออกมาสอนสื่อตั้ง16 ปีแล้วก็เริ่มทีนี้เริ่มมาอยู่องค์กรเริ่มอยู่สันติชน
อ่า
เริ่มอยู่ที่ศูนย์กลางอิสลามมาอยู่ที่เพื่อนคุณธรรม
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มาอยู่แล้วมาตอนหลังก็ ทำทีวีอะไรต่างๆก็กลับไปช่วยศาสนูแต่ช่วงนั้นเราก็เริ่มอยู่กับไว้แหละอยู่กับไว้มาเนี่ยเป็นปีที่ 12นะเพราะว่าที่นี่อินชาอัลลอฮ์
ครับ อ่าก็มาเห็นละครับ อินชาอัลลอฮ์
จะอยู่ในลักษณะที่ทำงานเพื่อศาสนาอย่างแท้จริงมีการประชุม มีการปรึกษาหารือมีการ
ระบบระเบียบที่ชัดเจน
มีฮันนะซีฮะห์มีระเบียบอะไรต่างๆชัดเจนอะไรต่างๆแล้วก็ตรวจสอบโปร่งใส
อืม
ซึ่งก็อัลฮัมดุลิลละห์มันก็ คนในเวลาอยู่ที่ไหนแล้วมันทุกอย่างมันโปร่งใสความสบายใจความสุขมันก็เกิดขึ้น
ครับผม
ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้ White Channel ของเรา
ครับ
อยู่ในความเจริญก้าวหน้าพัฒนาอยู่ตลอดแล้วก็ได้รับความจำเริญไปตลอดนะครับ
อามีน อามีนนะครับผมว่า อ่ะเพราะฉะนั้นคำถามเข้าคำถามที่เปิดรายการมาจะมีคำถามนี้อาจารย์นิยามความสุขอาจารย์ของอาจารย์เองเนี่ยคืออะไรฮะ
สิ่งหนึ่งที่ เราควรอย่างยิ่งจะต้องทำความเข้าใจ ก็คือว่า
ครับ
ความสุข แบบอิสลามเนี่ยมันคืออะไร
อืม
นั่นแหละคือความสุขตรงณตอนนี้นะ
ครับ
ก่อนนั้นเนี่ยเคยเกิดความรู้สึกว่ามันต้องมีบ้านมีรถมีสตังค์มีเครื่องมีทรัพย์สินมีอะไรต่างๆทั้งหมดมีงานการทำดีๆไม่ใช่มา
อืม มีทรัพย์สินอะไรต่างๆ ครับ
อะไรเนี่ยผสมปูนตอกแบบผูกเหล็กนะทุบคานโอ้โหเหนื่อย
อืมเหนื่อยเออ
แต่เวลามาถึงจุดนี้แล้วนี่นะ
ครับ
วิถีชีวิตที่จะมีความสุขที่สุด มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ศาสนาเนี่ยนะครับตรีกรอบเอาไว้ว่า วิถีชีวิตตรงนั้นนะคุณเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ดีที่สุด
อื
แล้วคุณจะมีความสุขมากที่สุด
มครับ
อะไรก็ให้เราไม่ได้ในความสุขที่มันแบบคุณละหมาดแล้วมีความสุข
ครับ อืม
คุณถือศีลอดแล้วมีความสุขคุณนั่งอ่านกุรอานหลังคดหลังแข็งแต่ว่าความสุขอัลลอฮ์ใส่ไว้ในหัวใจตราบใดที่คุณเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์จุดไหนก็ตามแต่ที่เป็นคุณเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นั่นคือความสุขของชีวิตนะครับ
ครับ อื มครับผมก็อาจารย์น่าจะให้นิยามความสุขได้ตรงประเด็นนะอาจารย์เพราะว่าเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยก็ไม่รู้จะยึดอะไรเป็นความสุขทีนี้นะฮะในหัวข้อที่เราคุยกันอาจารย์เรื่องครอบครัวมันเป็นเหมือนเป้าหมายของทุกคนอาจารย์ที่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์หมายถึงว่าศาสนาเนี่ยพูดเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
ครับ เรื่องของเริ่มตั้งแต่แต่งงานเนี่ยนะ
ครับอาจารย์
คนที่แต่งงานเนี่ย ถ้าหากว่าแต่งงานแล้วก็รักภรรยาอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับผม
เขาตั้งใจจะแต่งงานและอยากจะไม่มีความสุขเขาตั้งใจแบบนั้นปะ
ไม่สิอาจารย์
ไม่มีทางทุกคนตั้งใจแต่งงานแล้วเดี๋ยวก็จะต้องมีนั่นให้ความสุขได้เที่ยวกันได้อยู่กันอย่างมีความสุขไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรต่างๆทั้งหมดทุกคนตั้งใจว่า
ครับผม อืมฮึ ครับ
แต่งงานแล้วทุกคนอยากจะมีความสุขแต่ว่าประเด็น เป็นคำถามที่ทุกชีวิตต้องถาม ตกลงแล้วความสุขที่คุณอยากจะได้เนี่ยใครเป็นผู้ให้ได้ถ้าทุกอย่างเนี่ยนะดำเนินตามคันลองที่อัลลอฮ์ได้วางเอาไว้นะความสุขมันจะเกิดจากจุดนั้น
อื
หาเจ้าสาวคุณหายังไงอ่ะ
ม ครับ
คุณสวยอย่างเดียวนะศาสนาไม่มี
อืม
คุณก็แต่งแล้วมันความสุขมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วผนวกกับ การยึดมั่นของผู้ศรัทธาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าเราทุกคนยึดมั่นว่าความสุขที่จะเกิดขึ้น
ครับ
อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นถ้าอัลลอฮ์ให้คนนั้นต้องได้
อา
แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ใครก็ให้ไม่ได้
อืม ครับ
อัลลอฮ์ให้ใครขวางไม่ได้ในเรื่องแบบนี้นะ
อืมครับผม
แล้วก็ต้องเข้าใจเป็นสเต็ปรองลงมาอีกว่า เรารักครอบครัวอยากจะให้มีครอบครัวเนี่ยมีความสุข แต่อย่าลืมนะโลกเนี่ยไม่ใช่โลกที่จะแสวงหาความสุข เพียงอย่างเดียว
อืม
มันจะมีอะไรนะ
สิ่งที่ต่อไป
สิ่งที่ต่อไป
คือ
สุขแล้วก็ทุกข์ไปอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวสุขทำให้สุขสุขแล้วก็เดี๋ยวก็ทุกข์ทุกข์แล้วเดี๋ยวก็สุข มันจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาสู่ชีวิตของเราอยู่ตลอดโดยเฉพาะ
ครับ อืม
การอยู่รวมกัน
ครับอาจารย์
ทุกๆการอยู่รวมกันย่อมมีบททดสอบ
เมื่อครอบครัวมีปัญหาเมื่อคนมาอยู่รวมกันมีปัญหา อันเนี้ยยังไงฮะอาจารย์
แน่นอนเราต้องเข้าใจไง
ครับ
ในส่วนหนึ่งอะนะ ที่กุรอานได้ยืนยันเอาไว้เนี่ยทุกๆการอยู่รวมกันไม่ใช่รอบบวบครอบครัวอย่างเดียวนี่ในพวกเราเนี่ยอยู่รวมกัน
ครับ อืม
ย่อมมีบททดสอบเกิดขึ้น ว่าจะอัลนาบะบะกุมลิบะดินฟิตนะ
อืมครับ
อัตัสบิรูน เราได้ทำให้บางส่วน กับอีกบางส่วนเนี่ยเป็นบททดสอบของกันและกัน
อืม อืม
เพื่อจะดูว่าท่านอดทนไหม
ครับ
อัลลอฮ์จะดูนะพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันสามีจะรักกันขนาดไหนก็ตามแต่ไม่มีทางหรอกที่จะไม่มีอะไร
อืม ปัญหา
ไม่มีทางทุกคู่มีหมดเลย
ครับ อืม
เพราะอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วว่าทุกการอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะสังคมไหนก็ตามแต่ย่อมจะมีบททดสอบของกันและกัน
อืม
อัตัสบิรูนอัลลอฮ์ว่าดูที่ว่าจะอดทนไหม
ครับ
ในเมื่อตรงเนี้ยเราเข้าใจและคันลองของอัลลอฮ์เป็นแบบนี้ทุกคู่ชีวิตทุกครอบครัวที่อยู่รวมกันแล้วย่อมจะมีบททดสอบเกิดขึ้น
อืมครับ
ขัดแย้งน้อยใจ
อืม
หึง
อา
หวง ตวาด
ครับผม
ตะคอก
อืม
ชื่นชมมันก็มีแหละแบบเนี้ย
อืมทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง
ทะเลาะกันบ้างอะไรต่างๆซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ครอบครัวที่จะอยู่กันแล้วไม่มีข้อบาดหมางไม่มีข้อขัดแย้งเลยเพราะมันเป็นวิถีที่อัลลอฮ์จะดูซิว่าอดทนไหม
ครับ
ในเมื่ออดทนแล้วทำไงต่อ
อาครับ
เราก็ต้องดูที่วิถีที่อัลลอฮ์
มันไม่อดทนอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ทนอย่างเดียวก็ไม่ได้ทนอย่างเดียวโดยไม่แก้ไขปัญหาเนี่ยคนแบบอดทนแบบโง่ๆอดทนแบบอยู่ในลักษณะที่จะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรนะอดทนเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็
อืมก็มีขีดจำกัดแหละจนถึงหนึ่ง
เมื่อมีการอดทนแล้วเนี่ยต้องอภัย
อืม ครับ
ศาสนาสอนเลยนะ
ให้อภัย
เมื่อมีการอดทนอยู่ร่วมกันเนี่ยต้องอภัย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวนี่นะ กุรอานยืนยันว่าในครอบครัวของสู่เจ้า ในลูกๆของสู่เจ้า
อืม
ในทรัพย์สินของสู่เจ้านี่นะ มันเป็นอะไรนะอาดูวุลละกุมเป็นศัตรูของพวกเจ้าแปลว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะยับยั้งให้เจ้าเนี่ย
อ้าวเป็นยังไงครับอาจารย์
ไม่ได้ทำดี
อืม
ยับยั้งให้เจ้าเนี่ยเกิดความฟุ้งซ่านทำให้เจ้าเกิดความโมโหทำให้เจ้าเกิดความแค้นเคือง
ครับ ครับ
คนเนี่ยเวลาโมโหแค้นเคืองอาฆาตเนี่ย เรื่องที่จะทำดีเนี่ยมันก็ทำไมนะ
น้อยลง
น้อยลง นั่นแหละแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะมันก็จะมาจากเนี่ย คนทำงานร่วมกันแล้วก็
อาครับ
ที่เป็นการรวมกันที่เป็นจุดย่อยของสังคมมากที่สุดครอบครัว ก็จะมากับครอบครัวกุรอานจึงบัญญัติว่า
อืม
วะอินตาฟูวะตัสฟะฮูวะตักฟิรู เมื่อเจ้าอภัย ไม่ถือโทษโกรธเคืองแล้วก็ยกโทษ
อืม
สามอย่างที่คืออภัยหมดเลย
ครับ
อุลามะบางท่านจึงบอกว่าเรื่องครอบครัวนี่นะจำเอาไว้ อภัยคูณสาม อภัยยกกำลังสามนะ
อืมครับ ยังไงฮะอาจารย์เขาเอาไปยกกำลังสาม
คือ ไม่ถือโทษโกรธเคือง
อืม
อภัยให้ยกโทษให้สามคำเนี่ย
ครับ
มันก็คืออภัยนั่นแหละ
อืม
แต่ทำไมกุรอานจึงใช้สามคำสามคำเนี่ยไปดูนะอภัยแรกเนี่ยคือว่าพอโดนแล้วปั๊บเนี่ยอภัยเดี๋ยวนั้นเลยเพราะคนบางคนเนี่ย
ทำไมถึงละเอียดอย่างเงี้ยอาจารย์ ครับ
เวลาโดนแล้วนะไปอีกเดือนหนึ่งกว่าจะอภัยจริงป่ะ
อืม เจ้าขี้เจ้าแค้น <chuckles> ครับผม
<laughs> บางทีไปอีกเดือนจะอภัยแต่ว่ากุรอานบอกว่าอภัยเดี๋ยวนั้น
อืม ครับ
อันที่สองอภัยแล้วต้อง delete delete ก็คือลืมเรื่องที่มันแค้นเคืองกันเนี่ยนะครับอันที่สามอภัยก็คืออภัยด้วยแล้วก็ยินดีปรีดาด้วย
ครับผม อืม
ความหมายของมันลึกซึ้งมากเลยนะสามอย่างเนี่ย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรื่องของครอบครัวเมื่อปัญหามันเกิดขึ้น ทุกครอบครัวมีบททดสอบแห่งการอยู่ร่วมกัน
ครับ
ต้องอดทนตามด้วยอะไรนะอภัย
อืม อภัย
นะครับแล้วก็อีกประการกุรอานเสนอแนะว่าควรจะทำดีหลังจากนั้น
อืม
คิดดูเนี่ย มีปัญหาปั๊บอดทน
ครับ อดทนก่อน
อดทนเสร็จแล้วก็อภัย
อืม
อภัยแล้วก็ทำดีต่อกันเอาคิดดูเนี่ยมันจะมีอะไรไหมหลงเหลือจากนั้น
อืม อานะฮะ
มันก็ไม่มีนะครับนี่คือครรลองของศาสนานี่อยู่ในกรอบแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรักครอบครัวคุณอยากจะให้ครอบครัวมีความสุข คิดออกแบบเองเนี่ยผิด
อืม
ต้องเอาแบบอย่างเอาขั้นตอนต่างๆที่ปรากฏอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์
ครับ
นั่นคือแบบอย่างที่สมบูรณ์ที่สุด โดยที่ อุลามะบางท่านเนี่ยเขาก็อธิบายแยบยลดีนะ
ยังไงฮะอาจารย์
เขาบอกมนุษย์เนี่ย ความคิดเนี่ยอ่อนแอเกินกว่าที่จะไปออกแบบครรลองในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะเรื่องครอบครัว
อื ม
อ่อนแอ
ครับ
ในเมื่ออ่อนแอเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปใช้ปัญญามากในการที่จะออกแบบครรลอง
อืม
ไปดูสิกุรอานใช้ยังไงไปดูสิหะดีษใช้ยังไง
ครับ
นั่นแหละคือครรลองที่เอามาปฏิบัติกับครอบครัวและนั่นแหละคือวิธีรักครอบครัวที่ถูกต้องที่สุดนะครับ
ทีนี้อยากจะถามอาจารย์ครับว่าในกุรอานเนี่ยนะฮะผมได้มีอะไรที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของความสุขในครอบครัวไหมฮะอาจารย์หรือยังไงครับ
ฮัมซารู้ไหมว่ากุรอานเนี่ย มีกี่ซูเราะห์
114สุเราะห์
โอ้ถูกต้อง
ครับผม
จำแม่นจำบทเรียน
<chuckles> ครับผม
มีกี่ยุส
30 ยุครับ
30 ยุส อายะห์ละกี่มีประมาณเท่าไหร่อายะห์
โอ้โฮอันนี้ไม่ได้จำเลยอาจารย์
6,000 กว่าอายะห์
6,000 กว่าอายะห์
ก็แล้วแต่คนนับนะ
ครับผม
บางคนเขาก็นับว่า 6,666 ซึ่งบางทีไปนับจริงๆมันก็จริงแต่บางคนนับแต่น้อยกว่าอะไรต่างๆแล้วแต่นะ
<chuckles> ครับ อืมอาครับ
นี่ 6,000 กว่าอายะห์เนี่ยโอ้โหพูดหลายเรื่องมากแต่ว่าใน 6,000 กว่าอายะห์เนี่ย พูดถึงความสุขของชีวิตอายะห์เดียว
อื
แต่ผมแปลกนะทำไมอ่ะ
ทำไม
ในเมื่ออัลลอฮ์เนี่ยพูดเอาไว้อายะเดียว แล้วเราก็สามารถที่จะท่องจำได้เลยอายะนั้นเนี่ยนะแล้วก็มันแปลกตรงที่ว่าอัลลอฮ์พูดถึงความสุขตรงนั้นเพียงอายะเดียวแล้วมันเป็นความสุขที่แท้จริงแล้วทำไมอ่ะ
ครับ
มนุษย์จึงไม่ยึดเอาตรงนั้นนะมาเป็นบรรทัดฐานแห่งการหาความสุขให้แก่ชีวิตอัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้เนี่ยในซูเราะห์อันนะฮ์อายะที่ 97อัลลอฮ์ได้ตรัสว่ามันอามิละซอลิฮัน
ครับ อืม
มินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุน ใครก็ตาม ที่ทำความดี จะเป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้ที่ทำความดีนะวะฮุวะมุมินุนโดยที่ทำความดีตรงเนี้ยถวายต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ถวายต่ออัลลอฮ์เต็มทั้งดวงใจนะอัลลอฮ์สัญญาอย่างนี้
ครับ
ฟะละนุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์เราจะให้เขามีวิถีชีวิตที่ดี
อืม
ที่ดีตรงนี้มีความสุขถ้าหากว่าเขาได้ยึดถือเอาอายะเนี่ยมาปฏิบัติ จะเป็นผู้ชายก็ได้ จะเป็นผู้หญิงก็ได้
ครับ
แต่ทำตรงนั้นน่ะเป็นความดีถวายต่ออัลลอฮ์เต็มทั้งดวงใจนี่คือวิธีการหาความสุขไม่ว่าคุณจะ อยู่ในสภาพใดก็ตามแต่ปัญหาชีวิตเนี่ยนะฮัมซะ ในครอบครัวเนี่ย
ครับอาจารย์
ย่อมมี
ครับ
บางปัญหาเนี่ยมันก็แก้ไม่จบ
อืม
แต่บางปัญหามันก็แก้แล้วจบแต่ท่ามกลางการหมดความสามารถในการแก้ปัญหา
ครับ
หลักการศาสนาว่าคุณยังหาความสุขได้
อืม
ด้วยการปฏิบัติตามอายะนี้
ครับ
หาอะไรต่างๆที่เป็นความดีทำ แล้วก็ให้นึกว่าเดี๋ยวเราจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์แล้วนะณตอนนี้เราน่ารักกับพระองค์สิ
ครับอืม
ใช่ไหมความสุขมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทำไมอายะนี้จึงไม่ถูกนำมาปฏิบัติในครอบครัว
เออ ครับ
ทั้งที่มันจะนำพาชีวิตเป็นกุญแจสำคัญที่จะไปสู่ความสุขได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะจนขนาดไหนก็ตามแต่ครอบครัวของเราก็เช่นเดียวกัน
อืม ครับ ครับผม
จุดเนี้ยพ่อแม่ลูก หันมาเอาใจใส่ในอายะนี้
ครับ
นะครับอะไรที่เป็นความดีนะลูกนะเธอจ๋าอะไรที่เป็นความดีนะบังจ๋าอะไรที่เป็นความดีนะบังนะเราทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วยังไงครอบครัวเราจะต้องมีความสุข
ครับ
แม้ว่าปัญหายังแก้ไม่จบแต่ความสุขมันเกิดขึ้นได้
อืม บางทีเราเวลาเรามีปัญหาอาจารย์หรือโดนบททดสอบเนี่ย
อืมอืมอืม
เราก็จะโฟกัสที่ว่า
อืม
ทำยังไงให้ปัญหานี้มันยุติ ใช่ไหมอาจารย์ถูกไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้วว่ามันก็ต้องเคลียร์ปัญหาแหละแต่บางทีอะระหว่างที่เราเคลียร์ปัญหาเราก็จะไม่มีความสุขหรอก
อืม อ่า เนี่ยในจุดเนี่ย
เออครับ
มันแปลกตรงที่ว่ามนุษย์ทำไมไม่เข้าใจ
ครับอาจารย์
ระหว่างเคลียร์ปัญหาเนี่ย <coughs> เราต้องอยู่ในความอดทนใช่ไหม
อืม ใช่ครับอาจารย์
ระหว่างเคลียร์ปัญหาเราต้องอยู่ในการขอต่ออัลลอฮ์ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
เอาแค่อดทนก่อน
อืม
ระหว่างเคลียร์ปัญหาเราอยู่ในระหว่างความอดทน
ครับ
ในเมื่อเราอดทนตรงนั้นถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วเนี่ยนะ อัลลอฮ์พูดถึง3ลักษณะนะอดทน
ครับ
อัลลอฮุยุฮิบบุศซอบิรีน
อืม
อัลลอฮ์รักมากคนอดทน
อา
คุณกำลังนั่งอยู่ในจุดหนึ่งที่อัลลอฮ์รักคุณมาก ถ้าจุดนั้นเนี่ยคุณเห็นและก็สัมผัสได้อย่างแท้จริงเนี่ยนะ คุณอยากจะจบ เร็วๆไหม
อาครับ
อยู่กับคนรักแบบ
อืม
ที่นั่งตรงนั้นมันเป็นที่นั่งที่มีเกียรติมากนะอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์รักคนที่
ครับ อดทน
อดทน คุณอยากจะจบเร็วไหม
<chuckles>
โดยเหตุนี้แหละบรรดาซอฮาบะห์เขาบอกว่าเขาอยู่ในบททดสอบเนี่ยเขารักมากกว่าอยู่ในความปกติธรรมดา
ช่วงอาครับผม
อยู่ในความสุข
อืม
บางคนไม่มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์มาเลยเนี่ยเขาเกิดความอัลลอฮ์จะประสงค์ใช่เขาคิดอย่างนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นในเมื่อในขณะที่ปัญหามันเกิดเราต้องอดทน
โกรธอะไรฉันหรือเปล่าเออ ครับ
อัลลอฮ์พูดถึงมิติของการอดทน3อย่างอัลลอฮ์รักคนอดทน
ครับ
วัลลอฮุมาอัศซอบิรีนอัลลอฮ์อยู่เคียงข้างคนอดทนตำแหน่งเนี่ยคุณอยากจะหลุดไปเร็วๆ
อืม อืม อาครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอดทนมิติที่3อินนามายูวัฟฟัสซอบิรูนอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบอัลลอฮ์ตอบแทนคนที่อดทนด้วยรางวัลที่ไม่มีคำนวณนับ
อืม
รางวัลที่คุณได้แบบเต็มๆโดยที่ไม่มีคำนวณนับ3อย่างเนี่ยพิจารณาดูให้ดีแล้ว
ครับ
มันจะเกิดขึ้นกับปัญหาที่อัลลอฮ์ส่งมาในครอบครัว ใช่ไหมส่งมาในสู่ชีวิตของเรา
ครับ
เพราะนั้นชีวิตที่เจอกับปัญหาแล้วเข้าใจศาสนามันจึงเป็นเรื่องที่ ปกติ
อืม
เป็นเรื่องที่เบาบางมากๆแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาเข้าใจทันทีเลยว่าอ๋อตรงนั้น
ครับอา
อัลลอฮ์ต้องการให้ความรักกับเราอัลลอฮ์ต้องการอยู่เคียงข้างเราอัลลอฮ์ต้องการตอบแทนผลบุญแบบไม่มีลิมิต
ครับ อืม ครับ
แค่3อย่างเนี่ยโอ้โหแค่เรื่องอดทนอย่างเดียวนะ
ครับผม
ยังไม่ได้เรื่องของการหวังเรื่องขอดุอาเรื่องของการสุญูดต่ออัลลอฮ์ร้องไห้กับอัลลอฮ์เนี่ย
อืม
แล้วล้วนแล้วแต่มีความดีสอดแทรกในนั้นอย่าง
ครับผม
มหาศาลนะครับ
ก่อนเข้ารายการเราคุยกันว่ามันมีงานวิจัยที่เขาวิจัย แบบยาวนานที่มันเกี่ยวความสุขเนี่ยอาจารย์
อ๋อเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกทึ่งมากนะงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยทำที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
ครับผม อืม ครับ
ใช้เวลาวิจัยเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่ทราบเลย
75 ปี เกือบ100 ปีนะ
วิจัยอะไรครับเนี่ย
คือวิจัยเกี่ยวกับเรื่องความสุขของชีวิตคืออะไร
แค่นี้เลยวิจัยแค่หัวข้อแค่นี้เลยอ๋อ
แค่นี้แต่หัวข้อแค่นี้ แต่ใช้เวลาทั้งหมด
75 ปี
75 ปีงานวิจัยใช้เวลาสัก10 ปีหนูหัวเรายาวแล้วนะ
โอ้นานแล้ว
15 ปีเนี่ยเขาบอกว่าใช้นักวิชาการส่งต่อกันนะ
ครับ
ถึง4
<chuckles>
รุ่น
สี่รุ่นคนนะ
4 รุ่น4 รุ่นของนักวิชาการเนี่ยนะแล้วก็คนที่เข้าไปให้คำพูดคำตอบนะคำวิจัยเนี่ยนะ
ครับผม ทำวิจัยอะนะเออ แล้วตัวอย่าง
ทั้งหมด 700 กว่าคน
เออ ครับผม
724 คนเท่าที่ผมจำได้เนี่ยนะ
เออ
แล้วตอนนี้นะวันงานวิจัยเสร็จออกมาแล้วเนี่ยคน724
ครับ
คนเนี่ยเหลืออยู่60 คน
โอ้โฮก็คงไปหลายคนแล้วอาจารย์ 75 ปี
ไปหลายคนเลยและ 60 คนนี่แปลกนะอายุเกิน90
อืม
แล้ว
เออ
งานวิจัยนี่ออกมาเขาบอกมันน่าทึ่งมากความสุขของชีวิตไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่เงินทองไม่ใช่หน้าตาไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ความสุขของชีวิตเขาได้มาอยู่ข้อหนึ่งเขาบอกว่านั่นคือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน
อืม
มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับภรรยา
ครับ
คือคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเขานั่นคือความสุข
ความสัมพันธ์ที่ดีนะ
ความสัมพันธ์ที่ดี
ครับผม
ความสัมพันธ์ที่ดีสัมพันธ์ที่ดีกับลูก
อืม
สัมพันธ์ที่ดีกับภรรยาภรรยาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสามีสามีก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ของภรรยาเขาบอกสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้นแหละที่มันเป็นสิ่งที่เป็นบทสรุปภายหลังจากที่สอบถามภายหลังจากที่อะไรนะเก็บข้อมูลหลักฐานทำวิจัยออกมาเนี่ยถึง75ปีเนี่ย
ครับ อืม ครับ ทำวิจัยกันมา อืมครับ
และหลักการศาสนาสอนยังไงศาสนาสอนอย่างนี้นะครับมันซัรรหูไอยุบสตละฮูฟีริสกิฮี ใครก็ตามแต่ ต้องการอยากจะได้ปัจจัยแห่งความสุขเพิ่มพูนขึ้นปัจจัยแห่งปัจจัยอะไรนะ
อืม
แห่งทรัพย์สินเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นริสกีเนี่ย
ริสกี ครับผม
แล้วก็มีชีวิตที่มันนะยืนยาว
ครับ
ฟัลยาซินรอฮิมะฮู จงมีสัมพันธ์ที่ดีกับเครือญาติ
อืม
อุลามะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเครือญาติอย่างเดียวนะเครือญาติในที่นี้หมายถึง พี่น้องมุสลิม
อืม
ทั้งหมดเลยมีสัมพันธ์ที่ดีกับเขา
ครับ
ไม่ทะเลาะกับเขาไม่อาฆาตแค้นยิ้มแย้มกับเขาช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเขาช่วยเหลือเรามั่งเยี่ยมเยียนเขา ความสัมพันธ์ที่ดีตรงนี้แหละ ก่อให้เกิดความสุขแต่มันก็เป็นแขนงเดียวที่หลักการศาสนาได้บอกเอาไว้
อืม ครับ
เพราะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องความสุขทั้งหลายมิตินะแต่นี่เป็นมิติเดียวนะแค่มิติเดียวเนี่ยเขาใช้งานวิจัยใช้เวลาวิจัยเนี่ย75
เออ ใช่อาจารย์ ครับ
ปีคิดดูดิ
นานมากครับ
นั่นคือสิ่งหนึ่งได้แขนงเดียวนะแต่ของเราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาวิจัยที่ไหนนะเอาของอัลลอฮ์ผู้สร้างชีวิตเราเนี่ย
อืม อืม ครับ
เอามาศึกษาแล้วก็
อืม
ดูซิว่าความสุขตรงนั้นความสุขตรงนั้นนะมันเกิดขึ้นจริงไหมนั่นคือเพียงพอแล้ว
อืม ครับ
เราบอกแล้วสมองเราอ่อนแอมากกว่า
อืม ครับ
อ่อนแอ ไม่ถึงขั้นที่จะไปออกแบบชีวิต
อืม
ออกแบบครรลองต่างๆน้อยนิดใช่น้อยนิดมากเลยนะครับ
ความรู้มนุษย์น้อยนิดมาก ครับผม <chuckles> นะครับผมความสุขในชีวิตของอาจารย์วันเนี้ย อะไรทำให้อาจารย์มีความสุข
แน่นอนมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราคุยตั้งแต่ตอนต้นเลย
ครับ ครับ
อยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์มีความสุขมากได้เตรียมบทเรียน
อืม
แล้วก็ได้ ค้นหาหลักฐานหะดีษทำโปสเตอร์สังเกตดูรายการผมมันจะมีโปสเตอร์ขึ้นตลอด
ครับผม เออโปสเตอร์ของอาจารย์โดยเฉพาะนะ
นะครับโดยเฉพาะเลยเฉพาะ
ครับ
แบบนี้ถ้าขึ้นแบบนี้ปั๊บต้องของผม <laughs> นะครับเราก็พยายามออกแบบนะครับซึ่ง
<chuckles> ครับ อืม
สิ่งแบบนี้เราทำมานานแล้วสมัยก่อนเนี่ยเวลาไปพูดที่ไหนก็ตามแต่มันจะมีลำโพงของผมอยู่หลังรถ
ครับ ครับ
แล้วก็มีโปรเจคเตอร์
อะฮะ
นะครับแล้วก็ขึ้นฉายสไลด์โปรเจคเตอร์เราทำมาตลอดนะครับผมไปอยู่ที่ White Channel กับอัลฮัมดุลิลละห์เริ่มทำนะครับซึ่งโปสเตอร์เนี่ยทำเสร็จแล้วต้องลบหมดเลยถ้าไม่ลบเนี่ยเครื่องมือถือนี่ระเบิด เพราะมันเยอะไปหมดไง
อาเต็มหมดเลย
คือภาพสไลด์ผมเนี่ยบางทีถึง55ภาพ
ครับ อ๋อตอนหนึ่งการนำเสนอ
ตอนหนึ่งตอนเนี่ยถึงตอนเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะ 55ภาพเพราะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าต้องใช้เวลาขนาดไหนไม่ต้องถาม
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
ก็ต้องมันมีโปรแกรม
เออ
รู้ว่าโปรแกรมอะไร
อะไรครับอาจารย์
อดทน
<chuckles>
<laughs> โปรแกรมเนี่ยนะ
ครับ
ต้องใช้เยอะมากเลยแล้วก็พยายามบางทีออกรายการชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง ผมต้องใช้เวลา 3-4 วันที่จะเตรียมบทเรียนในการเตรียมในการทำโปสเตอร์อะไรต่างๆแล้วเราก็ขอต่อเราว่า
ในการเตรียม ครับผม
จริงๆมีความสุขนะทำโปสเตอร์อะไรต่างๆแล้วก็พี่น้องก็มาก๊อปโปสเตอร์ตรงนี้เอาไปใช้ในงานสอนเด็กๆอัลฮัมดุลิลละห์ก็หวังว่าตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์จะได้เมตตานำชีวิตไปสู่ความสุขเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้สู่ผลบุญอันมากมายในวันกิยามะฮ์นะครับ
ครับ ครับอามีนครับก็นี่วันนี้อันนี้คือช่วงชีวิตนี้ก็มีความสุขกับ
อัลฮัมดุลิลลาห์
การให้ความรู้ทางด้านศาสนา
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
นะครับถ้ามีคนกำลังมีความทุกข์มีความเครียดมีชีวิตรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขช่วงเวลานี้ถ้าอาจารย์จะบอกประโยคสั้นๆสักประโยคหนึ่งเขาได้อาจารย์จะบอกเขาว่าอะไรครับ
จงยอมรับว่า มีผู้ที่จะ กำจัด ความทุกข์ตรงนี้ออกไปจากชีวิตของคุณ ผู้เดียวคืออัลลอฮ์
ครับ
คุณเข้าหาอัลลอฮ์นี่คือเป้าหมายแห่งบททดสอบทุกอย่างในชีวิต
ครับ
เข้าหาอัลลอฮ์จบ ปัญหามันจบ
ครับ
ความสุขจะเกิดขึ้นอย่างทันทีเลยนะครับ
ครับผมนะวันนี้ก็ครบถ้วนนะฮะกับอาจารย์ซิดดีกมุฮัมมัดซีดครับมีโอกาสคงได้มานั่งพูดคุยกันใหม่
อัลฮัมดุลิลลาห์ อินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ครับ
นะครับผม สำหรับพี่น้องที่ดูรายการโฮมสเตย์สุขอย่างไรในดุนยานะครับผมขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้มีความสุขนะครับวันนี้จากลาครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับ วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์